ข้อนี้จริงครับผม มีงานวิจัยศึกษามาแล้วนะครับว่าภาวะอ้วนเนี่ยส่งผลทำให้เกิดโรคของหลอดเลือดสมองเพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะอ้างอิงจากปัจจัยที่เสริมเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอ้วน นั่นก็คือเรื่องพฤติกรรมไม่ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของโรคประจำตัวที่เป็นร่วมด้วยในกรณีที่มีภาวะอ้วนครับ ข้อนี้ไม่จริงนะครับผม การสวนลากหลอดเลือดสมองเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเส้นเลือดบาดเจ็บได้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และโดยส่วนใหญ่มักจะเกิดกับเส้นเลือดที่มีขนาดใหญ่ แต่ว่าเส้นเลือดที่เกี่ยวกับการมองเห็นเนี่ยเป็นเส้นเลือดที่มีขนาดเล็กมาก ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยแทบจะผ่านตรงจุดนั้นไปเลยครับผม ข้อนี้ขอตอบว่าไม่จริงครับผม โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผู้ป่วยที่ต้องได้รับการสวนลากหลอดเลือดสมองเนี่ยก็จะมีภาวะเรื่องของการอุดตันของเส้นเลือดสมองอยู่แล้ว ผู้ป่วยก็จะมีภาวะชาหรืออ่อนแรงร่วมด้วยก่อนอยู่แล้วครับผม จึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องสวนลากหลอดเลือด เพื่อเปิดให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมอง เพื่อลดการอ่อนแรงและการชาที่เป็นอยู่ตอนนั้นครับผม